กราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยก็ได้อยู่ งานดองเนาะพี่น้องซึ่งเพิ่นก็ได้ไปเชิญสาวจ่อยมาซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเฮากะตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเลยแหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวจ่อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบ่อนเพิ่น พักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
คือมาเนี่ยเฮ็ด
เฮ็ดไปนำกินไปนำท่านผู้ชม
มื้อนี้ได้ เลขขี้เข็บคืนนี่นะ
เฮ็ดเลยเออ
เออเลขกวางตอนห้าโมงฮะ
อันนี้เพิ่นสิ ลาบเนาะ
มันมันออกคนละเลข
ปิดไว้ก่อน เพิ่นสิลาบดิบเนาะพี่น้อง
ออกแปดเจ็ด
ตอนจ่าเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะก้อยลาบ แต่สาวจ่อยก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นกำลังพิงไฟเนาะรอให้มันแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ
เจ็ดโมงบ่ เมื่อคืนนี่ได
หม้อนะก็สิเป็นต้มกระดูกอันนี้ก็สินึ่งข้าว
เมื่อคืนนี่มันออกเลขที่เคฟได้ หกโมงครึ่งฮะ แม่นบ่เลขที่เคฟได้สิ แปดสองศูนย์ได้
เลือดแต่หัวมาบัดนี้
<laughs> มาบ่ทันบ่
มาบ่ทัน
เลขห้าโมงมันออกเลขกวางหกโมงออกเลขที่เคฟ
ของบ่มาตั้งแต่ ตีหนึ่งผู้เขาครัว
ว่า
โอ้ยเขาครัวแต่ตีหนึ่งผู้
อืม
อันเจ็ดโมงเขาจะออกสอง
เฮาต้องตื่นแต่เช้าเนาะพี่น้องตื่นสายบ่ได้ <laughs> มาบ่ทันเนาะเพราะว่าเผื่อเขาเจ้ามาซอยงาน
แปดเจ็ด
แปดโมงเขาเจ้าก็มาเลยเนาะมาซอย มาดอง
อ่าหกโมงหกโมงเช้า
ห้าหกโมงบ่
อืมหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านี่ก็หัวเต็มแล้วคน
อ๋อ เต็มเลยคนเนาะ อันนี้หางงัวพี่น้อง เดือตีนมัน
หมูของที่เจ้าห้ามันออก เจ้าห้าเขาออกสามหมูเลย
เสียไปยังเนี่ย
หัวบ่มีหัวมันบ่มีที่เราจะ
บ่ หัวมันบ่มีเอาไปใส่อันนั้นได้บ่เขาเฮ็ดกินนะ
เดี๋ยวก่อน อันนี้สาวจ่อยอยู่เทิงเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเทิงเฮือน ลูกหลานเพิ่นนอนยังบ่ตื่น อันนี้สิเป็นเจ้าของเฮือนเพิ่นเนาะ ไป
ไปลง
มือ เฮ็ดเอาไก่ไปใส่นี่
ไอ้เฮ็ดมึงออย
อืม ตอนนี้เพิ่นกำลังจับไก่จับไปเฮ็ดหยังสิค้างไว้นี่บ่ อ่ะค้างไว้ค่ะ
ผูกเอาไปผูก เอาไปคอยขอบตัวนะ
ย่อไปเลยได้ค่ะนี่เบิ่ง ย่อมันไปโลดเอาใส่ พ่อตัวไร
แล้ว
เอาไก่ออกเอาเป็ดมาแทน ยังมืดอยู่พี่น้อง เป็นเฮือนครัวเพิ่นเนาะ ขีดเตาไฟเพิ่นพี่น้องในเฮือนครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่น มีไก่นอนนำอยู่พี่น้อง อันนี้สิเป็นเพิ่นหนึ่งข้าว หนึ่งข้าวที่คนมาซอยดองเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งรอเพิ่น เจ้าของเฮือนบ่นี่ หึ เจ้าของ มี
เห็นควาน โอเคยัง
กินบ่คนนี้
เอาเลยบ่กิน
ถ่ายที่ซื้อบ่
ตายซื่อๆ คันนามันเนาะแม่นบ่
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
นี่คือกันนางัว
คันนางัว
มาสิกินได้ไปอ้าย
กินแล้วนะ
หลังจากต้มแล้วเราก็สิหั่นหั่นแบบนี้เอาไว้เฮ็ดลาบเนาะ
เปื่อยเลยเนาะ
พอดี
เฮ็ดก้อยลาบอะไรท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นกำลังหั่นเลย
เน็บอดมันเข้าให้ซอยไหนเลยบอด
ซอยเลย
ขอบ่ซอยบอด
ก้อย
ทำกินแล้วกินอยู่
มา
ใส่มันเขาบ่ให้ใส่เด้อ
ใส่บ่ใส่แล้วใส่
มันสิแล้วเขาว่า
บ่
ด่างมันออกมา เห็นยัง ยังถ้วย
อืมยังไม่ได้ว่าหยังเลย กูซื้ออยู่นี่
ล้างถ้วยกินมื้อมื้อเช้านี่เห็นบ่นี่
กินในเช้าเนี่ยแหละ
หลายใบเลยเนาะ
กินหลายเนาะ
กินหลายเลย ค่อยค่อยคิดว่าล้างใหม่เด้นี่บ่แม่นเนาะเพราะว่าเพิ่นกินมื้อเช้าเพิ่นกินมื้อเช้านี่ แจ้งแล้วพี่น้อง ยันบ่พอก็เลยฆ่าเป็ดฆ่าไก่อีกเนาะ
กินบ่พอเนาะ
แม่น
น้ำแล้วก็บ่แห้งเนาะ
อืม เขาใส่น้ำเราจากเบิดเลยแหละมื้อเช้านี่เปิดแห้งได้ แจ้งแล้วพี่น้อง อันนี้สิเป็นเป็ดกับไก่เนาะอย่าเพิ่นย่านมันบ่พอเพิ่นก็เลยฆ่าเป็ดกับไก่เพิ่มอีกพี่น้อง สิแกงบ่นี่หรือต้ม
จักนำเพิ่นเด้อ
จากน้ำเพิ่นเขาว่า พอครัวก็ยังบ่ฮู้ว่าจากน้ำเพิ่น
บอกเฮ็ดอะไรเฮ็ด
แม่น เฮาก็สิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งทางเทิงบ่อนเพิ่นจัดเตรียมอาหารที่ ย่อรับแขกเนาะพี่น้องไป ขึ้นเทิงพอแล้วพี่น้อง ขึ้นไปถ่ายก่อนแป๊บหนึ่ง พดเกิบหรือขึ้นใส่เกิบว่านี่
กินได้ไหม ตายเย็นตายเย็น ตายเย็นเย็นตายเย็นเย็น
ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาฮอดเทิงเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ตักเตรียมอาหาร
ใครอยากได้ข้าว เอ้ยตัวเองน่าอยากได้ เจ็บคอเช้า แกงมาอีกเลย แม่นะ
ลาบงัว
อืม อันนั้น แกงผักกระเดานะไพ่แกงผักกระเดาใช่ไหม
เป็นแกง
ทางหลังหันทางหลังหัน
เอามา
เอาคุณหนู ใส่หน่อยๆเด้อลูก
จ้า
เขา ตักอาหารรอ ตอนรับแขกเนาะยันบ่ทันพี่น้อง เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาหลายก็เลยแบบเขาเตรียมไว้ก่อนเนาะ
จักแรกเขามาตั้งนี่เขาตั้งนี่แหละ อ่า เห็นบ่เขาเว้าแล้ว เขาเว้าแล้วเห็นบ่ชอบหนึ่งบ่เบิดบ่งานจะชอบหนึ่งเป็นเพียง ย่าแต่มันเหลือ
หลังจากเขาย่ออยู่กินแล้วเขาต่อยก็สิมาเลาะเบิ่งเนาะกินข้าวกินน้ำเนาะเขาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่ง อันนี้ จดที่คนมาซอย พี่แม่ขึ้นมาเลย ใช่แม่เสื้อแดงค่ะ สีชมบ่ เฮาก็พาพี่น้องไปเบิ่งเจ้าสาวเนาะพี่น้องปะ อันนี้สิเป็นเจ้าสาวเนาะเสือสีนี่พี่น้องเสือสีอยากออกมากว่าเนาะเป็นเจ้าสาว เอาลูกนะ
คือมายาวๆตี
ย่อเข่าก่อนจะเฮ็ดวิธีบ่นี่
เออกินข้าวก่อน ยังไม่ได้ผูกแขน
กินข้าวแล้วจะผูกแขนเนาะ จากย่อเข่าเพิ่นที่มาซอยในงานเนาะก็แล้วที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาล้างแต่ว่าก็ยังมายังบ่ทันได้เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาตอนนี้เฮาก็สิมาล้างถ้วย ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแขกคนมาก็ยังบ่ทันได้เบิดเนาะยังบ่ทันได้เบิดแล้วว่าแขกคนนี่
จักจะบอกได้อยากมาอยู่ได้
อืมยังเนาะอันนี้ส่วนหนึ่งย่อไปมื้อเช้านี่เนาะ
ฉีดมาเฮ้ยฉีดฉีดเอาใช้ไตรแล้วแล้วนะ ฉีดอันนี้กันนี่ ฉีดอันนั้นติ๊ก หายน้ำ มีสี่อันบ่ เฮ้ย ว่าค่ะล่างบัดเดียวเนาะ เขาไหนเนี่ยพวกพวกนี้นะล่างเอานี่ให้นี่
ล่างเลยดิ
ยังจะรอสกอร์ไปเตียงล่างวะ
ล่างไปโลด
ฮะ
ล่างมันทางมาลาย
ยังบ่ได้ เอาไปปิดก่อนนะ
มาใส่ตู้ข้างล่างนี่ก่อน
ล่างแล้วนะ
ฮะ
ไม่ต้องโตระวัง
เอวใส่น้ำยามันคิ้วใส่น้ำกินได้จ้ะ เขาต้องล้างน้ำเปล่าซื้อๆกระติกน้ำ
แขกยังมาบ่ทันเบิดท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาข้างล่างไว้ก่อนเนาะ ล่างเทละหน่อยไว้
หัวสวยมันก็ใส่เนาะ เป็ดหัวเลยนะ หยอกหยอกหยอก
วันนี้ผู้สาวมาล้างถ้วยได้มื้อนี้ ล้างถ้วยซอย ผู้สาวคุมใต้หรือว่าเนี่ยคุมใต้บ่ คุมกลาง คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เจ้าหัวจะไปเจ้าไปอยู่เงินเว้นเลย
คนมีแต่ไปอย่างเดียวข้อย
กระดาษมันก็ออกแต่ว่า
มันบ่ออกปานใด
เรามีขี้เหล็ก
มันได้เอาเห็นมันเหี่ยนะฮะ เขาได้ฮะ เห็นว่าได้ยาฮะ เออจะพูดได้เหยียบหมุนนี่มันเลยเอามาโลด
โอ้ยขี้เหล็ก
เป็นตัวอย่างอะไรตัวอย่าง ข่อยนี่ง่ายได้ทุกที่
เป็นคน เป็นคนทุกที่
เป็นคนทุกที่
อยู่ที่นี่ก็เป็นคน
ตอนนี้เขาก็ล้างได้แล้ว ล้างไล่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ก้าหนึ่งกับตะกร้า มันสิบ่ฮักติเอ้ย อย่านะ เราเรากล้าหยุกได้เฮาบ่กล้าได้แต่กล้าแตก
ยามถ้วยแตกได้เนาะ
นั่น
เบิดละบ่ตะกร้าฮะ
เคลียร์พื้นที่ไปเอาน้ำไปใส่ใช้ก่อนก็ได้หรือว่ามันเต็มแล้วได้นี่
เดี๋ยวนี่เทตัวนี้ทิ่มเลยเป่งใส่ตัวนี้
เอาตัวหัว ใบยังได้ล่าง
เอาเอายังอยู่ได้นี่ ไม่ใช่เห็นบ่เห็นบ่คือพี่
โอ้
กะละมังหัว
แก่เตี้ยบ่
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปล่างถ้วยเฮาเนาะเฮาก็สิขอเอาไว้เพียงส่ำนี้ ทำให้มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จอย Channel เพื่อบ่ผิดพลาดจากคลิปใหม่ๆช่องของเฮาสาวจ่อยก็สิขอโตวไปล้างถ้วยซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วกับสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้คน